เออปัดปัดลูกปัดโอ้ยหกแต่แท้ปัดตรงนั้นลูกฮะ เออปัดปัดโอ้ยหกแต่แท้พี่พี่เอามาพี่ ออกมาปัดอยู่นอกพี่ เออปัดปัดโอ้ย เอ้ยถือขึ้นมาปัดเฮือนนี่ เปื้อน ปัดเฮือนลูกปัดเฮือนนี่พ่อปัดเฮือนปูปัดปัดปัด อ่ะปัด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  ปัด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  พี่ปัดพี่ปัดตะละปัดแป้นพี่ปัดจะไปปัดเฮือนนั่นปัดแป้น
พี่พี่จะปีนเอาใหญ่ฮะพี่จะปีนเอาหลงเลย
อืมเอาออกใส่ไพ่ฮะเบิ่งแม่เอาออกให้เด้อ เออ เอาปัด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  ปัดปูปัดปูปัดปัดปู ปัดไปปัดปู
อะไรไว้หลงเลย
ปัดเออปัดแบบปัดไปทักปู อืม ปัดโอ้ยดุแต่แท้ปัดอีพ่อ อืม ปัดเมียนปัดเมียน ปัดเฮือน
เพื่อนสะอาด
อืมสั้นเลย อ่ะตู้ตู้อีกตู้อีก เอามันจะถึกน้อง ปัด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 
เอ๊ะเอ๊ะดูเอ๊ะ
โอ้ ปัดอยู่ลุ่มก็ได้นะอย่าไปปัดอยู่เทิงนะ อืมทั้งปัดทั้งจม ขึ้นไวแต่แท้
อยากกินนะ
ขึ้นไวแต่แท้
อ้าวเจ้า
ปัดไปทางผู้เออปัดทางลุ่มปัดทางลุ่มอย่าปัดทางเทิง เออปัดลุ่มปัดลุ่ม ปัดไปทาง
แม่อยากกินแน่แม่
อยากกิน อยาก